สถานะหัวใจมาร์ค พระเอกหนุ่มหน้าหล่อที่สาวทั้งประเทศตามกรี๊ดสำหรับมาร์ค จุฑาวุฒิ ภัทรกำพล ปัจจุบันมาร์คมีชื่อเสียงทางด้านการเป็นนักแสดง นายแบบและพิธีกร ซึ่งเข้าวงการจากด้วยการเป็นผู้ชนะจากโครงการเพื่อนฉันดันให้สุด ทางด้านของค่าย GTH จากนั้นยังเป็นหนึ่งใน 50 หนุ่มโสดในฝันแห่งปี 2554 หลังจากนั้นทำให้เขาได้มีผลงานในวงการบันเทิง ว่าจะเป็นละครมีงานพิธีกรต่างๆเยอะ หลายคนก็คงจะเห็นผลงานของเขามาบ้างแล้ว อีกทั้งยังเป็นนักแสดงฝีมือดีไม่ใช่เล่น แต่วันนี้เราจะพามาดูสถานะหัวใจของมาร์คกัน ตอนนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่โสดแล้ว คบหากับสาวนอกวงการ ที่คุยกันนานถึงครึ่งปี และเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เพราะมักจะมีอะไรมาให้เรียนรู้กันตลอดเวลา ส่วนกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เจ้าตัวยอมรับว่าสนิทครับ สนิทมากเจอกันบ่อยมากครับ นัดเจอต่อให้ไม่ได้ร่วมงานกันก็นัดเจอกันนอกรอบ ก็จะอัปเดตชีวิตคุยกันโน่นนี่นั่นเหมือนโตมาด้วยกัน อย่างไรก็รอเปิดตัวของมาร์คกับสาวนอกวงการคนนั้นนะคะ งานนี้ทำเอาสาวๆคอตกกันเป็นแถวเลย